องุ่นนี้มันเกิดจากต่างประเทศใช่ไหมฮะ ต่างประเทศมันจะมีฤดูใบไม้ผลิใบไม้ร่วง แต่ของเราไม่มีใบไม้ร่วง เราก็เลยจำลองสถานการณ์ก็คือทำให้มันร่วงก็คือตัดมัน ในตอไว้มะละกา1ตอเนี่ยมันก็จะมี3สายพันธุ์ มีไว้มะละกามีแบ็กโอปอแล้วก็มีเฟม บอกว่าพื้นที่9 คูณ 6 เมตรเนี่ย เราสามารถจะทำได้ขนาดนี้ แต่ถ้าเป็นพื้นที่ราบธรรมดาทั่วไป ท่านทำได้เลย
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เกษียณอายุราชการนะครับพี่เออดีตพนักงานกฟผ.ก็ได้ใช้เวลาว่างในการปลูกองุ่นด้วยการทดลองนำกิ่งองุ่นจาก ฟาร์มต่างๆนะครับมาทดลองปลูกดูในพื้นที่จังหวัดยะลาผลก็ปรากฏอย่างที่เห็นนะครับผลองุ่นมีมากมายซึ่งตรงนี้พี่เอยืนยันว่า พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้สามารถที่จะใช้โอกาสในการทำเป็นอาชีพสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ครับ
สวัสดีครับผมนายธนิตคุมภะสาโนพนักงานเกษียณจาก PA เขต3ภาคใต้ยะลาครับ
ครับผมหลังจากเกษียณเราไปทำอะไรบ้างครับ
หลังจากเกษียณแล้วทำอะไรมั่ง คือ มันอยู่ใน พอเกษียณ62เนี่ย แล้วผ่านไปก็ปกติครับ ใช้ชีวิตปกติ พอเริ่มต้นปีปุ๊บมันมีข่าวโควิด ล็อกดาวน์ ไปไหนไม่ได้เพราะไปไหนไม่ได้มันมีความรู้สึก หาอะไรทำดีกว่าเพื่ออันละเจตนาแรกคือขั้น ฆ่าเวลา ปลูกเมลอนก่อน ปลูกเมลอนพอเริ่ม คือคนไม่เคยทำวิถีเกษตรนะ พอปลูกปุ๊บใบมันออกช่อมันออก มีผลผลิตเล็กๆน้อยๆมันออกเนี่ย มันได้ความรู้สึกที่ดีก็เลยขยายความคิด นะครับปลูกเมลอนพอปลูกเมลอนเสร็จเมลอนเนี่ยมันไม่ชอบน้ำแล้วมันถ้าพูดถึงนะฮะมันไม่ค่อยเหมาะกับสภาพบ้านเราที่มีฝนตกตลอด
ครับ
ก็เลยปรับแผนคุยกับแฟนว่า ปลูกองุ่นดีไหม
อืมฮะ
ก็ติดต่อคุณ สุภาพชายบุตรจันทร์ เจ้าของไร่องุ่นคุณหวานโคราช
อืมฮะ
แล้ว first time ตอนติดต่อครั้งแรกเนี่ยประทับใจครับเพราะว่าเขาบอกว่า ถ้าเป็นพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย เขาจะให้ความกรุณาเป็นพิเศษ
ครับ
ในเรื่องของ เคล็ดลับในเรื่องของ การดูแลการอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะให้ เป็น consult ที่ดีอะครับ
ครับ
ก็เลยมีความรู้สึกเราอยากจะปลูกเพราะว่า ตอนนั้นเนี่ยเมื่อตอนนั้นเนี่ยข่าวเรื่องการปลูกองุ่นในพื้นที่ ยะลายังไม่ค่อยมีข่าว
อ่า
ก็เลยตัดสินใจนำ พันธุ์ เนี่ยพันธุ์องุ่นเนี่ย
ครับ
ในตอไว้มะระกา1ตอเนี่ยมันก็จะมี3สายพันธุ์
ครับ
มีไว้มะระกามีแบ็กโอปอแล้วก็มีเฟม บอก เขาเรียกว่าทางด่วน
อืมทางด่วนทางด่วน
ผมบอกขอทางด่วน5
อ่าครับ
พอเอามาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บมาลงกระถงกระถางแล้วมันมีอาจารย์ท่านหนึ่งเนี่ย เป็นคนที่ผมเคารพ เขาแบ่ง2ต้น
อ่า
เอาเลยอาจารย์ แต่จริงๆตรงนี้จะเต็มพื้นที่เลยนะฮะ
อืม
5ตอเนี่ย
ถ้าได้ห้าต้นเนี่ย
5 3 15
อืม 15 15
เพราะฉะนั้นเต็มพื้นที่เลยครับ
ครับ
พอหลังจาก ดูแลฟูมฟัก เหมือนเด็กอะครับ
ครับ
ใส่ใจบำรุงรักษาถึงเวลาให้นมถึงเวลา ใส่ปุ๋ยทำนู่นนี่นั่นตัดแต่งกิ่งแล้วก็ให้ที่เขาเลื้อยเนี่ย พอเริ่มถึงช่วงที่จะต้องพลุน
ครับ
ภาษาชาวองุ่นเขาเรียกพลุนก็คือ เป็นการแกล้ง องุ่นนี้มันเกิดจากต่างประเทศใช่ไหมฮะ
ครับ
ต่างประเทศมันจะมีฤดูใบไม้ผลิใบไม้ร่วง
อ่า
แต่ของเราไม่มีใบไม้ร่วง
ครับ
เราก็เลยจำลองสถานการณ์ก็คือทำให้มันร่วงก็คือตัดมัน
อ่า ตัดมันแกล้งให้มันตายเหมือนจะมันจะตาย
ใช่ ก็เหลือเฉพาะ กิ่งเขาไอ้ตรงนี้เขาเรียกกิ่งประธานนะฮะเนี่ยตัวเนี้ย
อืมอืมอืมเอากิ่งประธาน
กิ่งประธาน
ครับ
มาแล้วก็ ประมาณ20เซน
ครับ
นะฮะ20เซน20เซนเขาเรียกก้างปลา
ครับ
พอเราแกล้งมันเนี่ยเราตัดหมดเลย
อืม
จริงๆหลักก็คือ1เดือน
ครับ
แต่ว่าเรามือใหม่
อ่า
กลัวมันตาย
กลัวตาย <laughs> กลัวมันตายจริง
เอาแค่22วัน
<laughs> ครับ
พอผ่านไป22วันแล้วก็บำรุงเลยครับใส่ปุ๋ยนู่นนี่นั่น
อ่า
ปุ๋ยอินทรีย์นะใส่ ให้เขาแข็งแรง พอหลังจากนั้นมาเขาก็จะแทงเขาเรียกแทงช่อ
ครับ
แทงช่อแทงใบแทงช่อแทงใบแทงช่อแทงใบ แล้วดูแล้วโอ้โหแบบทั้ง เนี่ยทั้งไอ สายประธานเนี่ยสายหลักเนี่ยเต็มไปหมดเลย
อืมฮะ
ทีนี้ปัญหามันก็คือว่า เราก็ต้องดูว่าไอ้ตอไหนที่มัน ต้องสังเกตนะครับว่า
ครับ
ตอไหนมันไม่สมบูรณ์ เราก็เอาออก
อืมครับ
คัดออกเลยคัดออก เพื่อจะให้ได้ช่อที่มันสมบูรณ์จริงๆ
ครับ
แต่เราก็ คือ เขาเรียกว่าเศรษฐีใหม่มั้ง
อ่าอ่าอ่าครับ
เสียดาย
เสียดาย
เอายังไง
เอาหมดเอาไว้หมด
อยู่ด้วยกัน ก็ดูไปดูมาเนี่ยมันจะเป็นเนี่ยอันนี้เต็มอันนี้สมบูรณ์
อ่าครับ
อันนี้มันก็
อันนี้ลูกใหญ่อันนั้นลูกใหญ่
เนี่ย อันนี้มันจะเป็นลักษณะเงี้ยแต่ครั้งแรกเนี่ยเพื่อต้องการที่จะดู
ครับ
ว่า มันต้องเป็นนักสังเกตด้วยนะครับว่า ความรู้ที่เขาถ่ายทอดมากับการที่เรา practice หรือทำจริงๆเนี่ย มันต้องดูผล
ครับ
เฝ้าสังเกต พอเราสังเกตไปสังเกตมามันเริ่มได้ผล
อืม
พอเริ่มได้ผลก็เลย ส่ง ภาพ
ครับ
ไปให้ พี่สุภาพชายบุตรจันทร์เนี่ย
ครับ
ได้ชมได้ดู แกก็บอกว่า เอางี้ ถ้าใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีความสนใจเพราะมันปลูกได้จริง
ครับ
อย่างที่เห็นนี่คือของจริงนะฮะ
ครับ
เขายินดีที่จะให้การสนับสนุนเพื่อ เป็นพืชเศรษฐกิจเชิงพาณิชย์
อืม
สามารถปลูกได้ นึกออกนะฮะเพื่อสร้างรายได้ให้กับคนพื้นที่ในจังหวัดยะลา
ครับ ครับ
รสชาติมันก็โอเค
อืมฮะ
นะ เราอาจจะไม่ต้องเมื่อก่อนนี้เวลาใครทานองุ่นต้องสั่ง
น่าอ่าใช่ต้องสั่ง
ใช่ไหมฮะ แล้วมันจะหาทานยากมาก
ใช่
ถูกไหมฮะ
ต้องมาล้างอีกอะไรต่าง
ใช่ทีนี้พอหลังจากที่เราทำแล้วเราเน้นอินทรีย์
ๆครับ
ออร์แกนิก
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราเก็บมาเนี่ยเราทานได้เลย
อืมฮะ
ปลอดภัยแน่นอน 100% นะฮะเพราะเราทำไว้ทานเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นเราเวลาเราทำไว้ทานเองเวลาเราไปให้คนที่เราไปมอบให้เขาก็สนิทใจ
อืม
ใช่ไหมฮะซึ่งปัจจุบันนี้ในเรื่องของการทำออร์แกนิกหรือว่าทำที่มัน อินทรีย์เกือบ 100% เนี่ยนะฮะมันจะมีบางส่วนที่จะต้องเป็นเคมีบ้างนะอย่างเช่น ในเรื่องของการเร่งดอกอะไรประมาณนี้มันก็ต้องใช้แต่ว่าเราจะใช้ปริมาณที่ปกติ
อืมอ่า คือพูดถึงว่าใช้ปุ๋ยไม่ใช่ใช้ยา
ถู
อ่าใช้ปุ๋ยไม่ใช่ใช้ยา
ก ปุ๋ยถ้าเคมีก็คือปุ๋ย
ครับ
มันจะมี16เสมอ
ครับ
จะมี13 24 24อะไรพวกนี้ซึ่งอินทรีย์มันไม่มี
อืมครับ
อย่างที่เห็นเนี่ยอันนี้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ครับ
ขวดเนี่ย เราก็ทำเองนะ
ฮะ
ทำเองจากการศึกษาจาก ลุงประสิทธิ์
อืมฮะฮะ
ก็ทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำ EM ขยาย
ครับ
ให้ทีมงานลองหายใจลึกๆมีกลิ่นอะไรที่มันมีกลิ่นแบบ
อืมไม่มี
เห็นไหมฮะ
อ่าครับ
นี่คือ
อืม
EM ใส่น้ำแล้วก็
ฉีดพ่น
ลด ฉีดพ่นฮะ แล้วก็กลางคืนก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพราะฉะนั้น
อืม
มัน Happy อ่ะผมคิดว่าหลังเกษียณแล้ว
happy นะ
happy ครับ happy แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือ เวลาเรามอบ อันเนี้ยเป็นช่อ
อืม
ให้คนที่เราเคารพนับถือเนี่ย แล้วก็มี request กลับมาว่า มีขายไหม
เอออร่อย
อยากได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
บอกว่า ถ้าปลูก 3-4 ต้นเนี่ย
ครับ
มันทำเป็นเชิงพาณิชย์ไม่ได้
อืมครับ
ยังไม่ได้แต่ผมกำลังจะบอกว่าพื้นที่9
อ่า
คูณ 6 เมตรเนี่ย
ครับ
เราสามารถจะทำได้ขนาดนี้
อืม
แต่ถ้าเป็นพื้นที่ราบธรรมดาทั่วไป ท่านทำได้เลย
อืม
ท่านทำได้เลย
ครับ
ผมเชื่อแน่ว่าอันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์อย่างหนึ่งว่า มันสามารถจะสร้างอาชีพให้กับพี่น้องคนเกษตรนะครับหรือใครก็ได้เป็นข้าราชการเกษียณก็ได้
อืม
แล้วมีความรักในเรื่องของการปลูกผมว่ามาปลูกองุ่น
อืม
เนี่ยอย่างที่เห็นครับอย่างที่เห็น
อืม
ผมมีพื้นที่แค่นี้เหตุผลเนื่องจากว่า เราคนทำงาน officer จะไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีที่มีทาง
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นมันมีที่อยู่ที่เราจำกัดเราก็ จัดเลยฮะจัดเลยแล้วเพื่อจะบอกว่า ถ้าคุณตั้งใจทำคุณทำได้
อ่าครับผม
ชัดเจน
ใช่มาถึงช่วงเวลานิดหนึ่งเวลาในการปลูกตั้งแต่เอาเริ่มเอาต้นตอมาปลูกเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่กว่าที่จะออกเป็นลูก
ประมาณ 8-9 เดือนครับ
8 ถึง 9 เดือน
ครับ
อ๋อ8 ถึง 9 เดือนแล้วก็ค่อยตัดแต่งกิ่งเพื่อที่จะให้มัน
พอมันเริ่มสมบูรณ์
อืม
พอเริ่มสมบูรณ์ปุ๊บคือในทาง องุ่นเนี่ย
ครับ
จะดูออก
อืม
ว่าช่วงไหนเราควรจะพ
ครับอืม
รุนก็คือตัดใบออกให้หมดเลยคือแกล้งเขาเลย
ครับอืม อืม
ก็ประมาณสัก8 เดือน
ครับ คือตอนนี้ก็แสดงว่าของพี่เอฟมองว่าการปลูกองุ่นสามารถที่จะทำเป็นอาชีพได้ต่อยอดเป็นอาชีพสำหรับพี่น้องเกษตรกรได้
ผมว่าถ้าคนมีที่ มีกำลังนะ
ครับ
มีที่มีกำลังและมีความรักในการที่จะทำได้ครับ
อืม
ทำได้เลย
ครับ อ๋อ
ก็นี่คือสิ่งที่บอกให้เห็นนะเชิงประจักษ์เลยว่าคุณทำได้
นี่คือตัวชี้วัดแล้ว ครับ
คุณทำได้ครับ
อืม
ได้เลย
ต้องมีเวลาสำหรับการรดน้ำมันไหมครับว่าเราต้องรดวันละกี่ครั้งกี่ครั้ง
อ๋อองุ่นไม่ค่อยชอบน้ำฮะ
ไม่ค่อยชอบน้ำ
วัสดุที่มาปลูกเนี่ยจะต้องโปร่ง
อืมครับ
ดิน1 ส่วนขุยมะพร้าว2 ส่วนแกบครึ่งส่วน
อืม
ปุ๋ยขี้วัวตากแห้งนานๆนะอย่าเพิ่งเอาใหม่ๆนะมาคลุกเอาในอัตราส่วน
ครับ อ่า
แล้วก็ ใช้ขุยมะพร้าวปิดข้างบนอีกทีหนึ่งพอรดน้ำเนี่ยน้ำต้องผ่านแล้วลง
อืม อ่า
เขาไม่ชอบน้ำขังไม่ชอบ
ไม่ชอบนะ อืมครับ
รดถ้าคุณ ไม่ค่อยมีเวลาคุณรดครั้งเดียวตอนเช้า
ครับ
แต่ถ้าคุณมีเวลาคุณรดเช้านิดนึงคุณรดเย็นนิดนึง
ครับ
โอเคเลยครับ
จะออกเปรี้ยวหน่อย คุณผู้ชมครับนี่ก็คือผลผลิตจากสวนองุ่นบนดาดฟ้าของพี่เอเนื้อที่ประมาณ6 คูณ 9 เมตรใช่ไหมพี่เอครับผมเนื้อที่พื้นที่ประมาณ6 คูณ 9 เมตรนะฮะพี่เอปลูกไว้เพียง3ต้น3กิ่งนะครับแต่ เมื่อวานเก็บได้20กิโลวันนี้ก็ยังเหลือเยอะแยะนะครับเป็นอีกอาชีพหนึ่งอีกผลไม้ชนิดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับใครที่อยากจะลองปลูกดูนะครับก็สามารถที่จะสอบถามพี่เอได้พี่เอหมายเลขโทรศัพท์บอกคุณผู้ชมได้ไหมฮะ
0656312323
ครับ 0656312323 นะครับโทรมาสอบถามพี่เอได้หรือว่าทาง Facebook พี่เอผมก็จะขึ้นไว้บนหน้าจอนะครับเนี่ยเป็นองุ่นนะครับองุ่น3สายพันธุ์ที่มาอยู่ในต้นเดียวกันคือไอ้เขียวๆนี่อะไรนะฮะ
ไว้มะละกา
ไวมะละกาแล้วก็ที่เป็นช่อโปร่งๆช่อแบบนั้นคือ
แบล็กโอปอ
เบคโอปอแล้วก็เป็นช่อแบบนี้ก็คือ
เฟรม
ว่าพันเฟรมนะครับผลองุ่นของพี่เอนี่บอกว่าใช้ ออร์แกนิก 100% นะครับเนี่ยสามารถที่จะเก็บมากินได้เลย เป็นครั้งแรกในชีวิตผมที่กินองุ่นจาก ต้นเลยนะจริงๆหลายคนคงจะไม่เคยกินผมคาดว่านะฮะ หลายคนไม่เคยกินแน่นอนว่า องุ่นจากต้นแต่มันอร่อยมากพี่เอ๋หวานอร่อยมากต้องชมนะฮะ ใครที่อยากจะทดลองนะครับทดลองปลูกนะครับดู YouTube march TV อยู่ก็ทดลองปลูกก็สามารถที่จะปลูกได้เลยหรือว่า เอามา สั่งมาโทรหาพี่เอได้นะครับมาสอบถามได้นะครับขอบคุณที่ติดตามชม march TV นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ นี่ก็หวานแล้วนะ
เหรอไม่